สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้พี่ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีมาขายกันอีกแล้วนะ ติดต่อกันเลยนะคะสำหรับการขาย ไอ ดี ไอ ดี นี้นะคะก็จะมีพี่มโนเพชรด้วย ช่องมโนทีวี ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะ แต่ก็มีนะสำหรับคนที่อยากจะเอาไปเล่นกับพี่มโนก็สามารถซื้อ ไอ ดี นี้ไปเล่นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไอ ดี นี้นะคะก็เลเวลอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ลูกอมดาวมีอยู่ ห้าพัน นะคะ ทองมีอยู่ เก้าแสน นะ เรามาดูลูกเต๋ากันนะคะ ลูกเต๋ามีอยู่ สาม ลูกนะคะ ก็จะเป็นลูกเต๋าต้นอ่อนแล้วก็ลูกเต๋าอาร์เคสนะ เรามาดูการ์ดตัวละครกันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง การ์ดตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัวเนวาน่าที่ถูกปลุกตัวนี้เลยนะคะ ที่กำลังใช้งานอยู่ตามด้วยตัวเอสนะคะ โมโม ยูกะก็มีนะคะ ไอดอลซันนี่ ดาร์คมารีอองเนตนะ แล้วก็จะมีเฟส มาโนรา บีโธเฟน แล้วก็จะมีลูเซียนะคะ สายวิกเลยนะ แล้วก็การ์ดตัวละครที่เหลือก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน ตามนี้เลย ไอ ดี นี้สำหรับคนงบน้อยเลยนะ อันนี้คืออัญมณีนะคะ ตามนี้แหละ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ จี้เครื่องรางก็มีตามนี้เลยค่ะ จี้หลักๆเนาะ ก็จะเป็นสายฟ้าป้ายแดงบ้าคลั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นหมีไฟ แล้วก็แทมโบรีน ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีหลุมดำด้วย ออปชั่นเมื่อสร้างหลุมดำแล้วก็เมืองคูนนะ แล้วก็จะเป็นสมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์ อุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์ มีรถตำรวจ มีแบตเตอรี่นะคะ มีเครื่องกำเนิดหลุมดำแม่นยำนะคะ ออปชั่นก็สร้างหลุมดำเมืองคูน มีโดรนบอดี้การ์ดด้วย ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีคู่มือไกด์ผู้บริจาคนะคะ ออปชั่นก็เบิ้ลอ้อ ออปชั่นก็ป้องกัน ยี่สิบเก้า อ่า แล้วจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบจักริพันธ์ สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูนนะคะ ออปชั่น มีหมวกตัวนี้นะคะ ออปชั่นก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นลิงก์ของหมวกนะคะ ก็ตามนี้เลย ออปชั่นก็สร้าง อ๋อ ออปชั่นออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเคค่ะ จี้ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะคะ หมวกวิกตอรี่ก็ไม่ได้อัพนะคะ แล้วก็จะเป็นตำราแยกร่าง ใครที่สนใจก็สามารถมาอัพได้นะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็ขายกันในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ ไอ ดี นี้ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า